ទេយាយខ្មែរស្រេនអូយើងមានពូជស្រេនទេយើងស្អប់ណាស់ព្រោះអាពូជស្រេននោះមានបញ្ហាគ្នាក្នុងប្រាសាទតាមឿនធំបាញ់ទៅបាញ់យកបន្តិចស្រេនមកទៅអ្នកស្រេនងើបអស់យើងសប្បាយចិត្តយើងអត់ចូលចិត្តចូលនិស័យព្រោះអាពូជស្រេនទេយើងយកផងទេព្រោះអាពូជស្រេននោះងើបអស់ក៏ទៅជាយើងមានអ្នកស្រេនអ្នកណាខំមានរឿងស្រេនមកតែយើងប្លុកចោលយើងមិនចូលចិត្តផងទេអត់មានចិត្តស្នេហាផងអាពូជស្រេនទេតែមកនេះបុរីរ៉ាំណាអូខ្មែរមកច្រើនណាស់ស្នេហ៍ឈ្មោះអុយតែឈ្មោះអុយเต็มได้เรื่องទេโอ้ประโคนชัยอันดับหนึ่งเลย ปัญหาเรื่องหลวงตามันจะดังมาจากประโคนชัยพระพลายชัยกระสังเมืองบุรีรัมย์ห้วยราชมีมาทุกอาทิตย์มีมาทุกอาทิตย์ปีที่แล้วเนี่ยหลวงตาอยู่อเมริกาเขาก็แคปมาให้ดูหลวงตาซุยถูกไล่ลงจากธรรมะที่ประโคนชัยกูก็อยู่ของกูที่อเมริกาแต่โดนไล่ลงที่นั่นอ๋ออ่านภาษาเขมรใจเจเปรียเฮยเปรีย
กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับสำหรับกรณีของพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งอีสานใต้ปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งท่านนะครับได้มีการออกมาไลฟ์สดด่าชาวสุรินทร์แถมยังยุให้เขมรเนี่ยยิงได้เลยให้คนสุรินทร์ให้หมดเลยกับปมปัญหาปราสาทตาเมือนธมหลวงตาสุดอายุ 60 ปี พระนักเทศน์สายฮาชื่อดังแห่งอีสานใต้ ปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าโคกฤทธิ์ตำบลป่าชัน อำเภอพระพาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ หลังออกมาไลฟ์สดเป็นภาษาท้องถิ่นหรือว่าภาษาเขมร ซึ่งแปลออกมาเป็นภาษาไทยประมาณว่าอาตมาพูดภาษาเขมรสุรินทร์อาตมาไม่ใช่เผ่าพันธุ์สุรินทร์อาตมาเกลียดนักไอ้พวกเผ่าพันธุ์สุรินทร์มีปัญหาตรงปราสาทตาเมือนธมยิงเลยยิงให้สุรินทร์แตกกระจายให้หมดคนสุรินทร์ตายหมดอาตมาสบายใจอาตมาไม่มีจิตใจให้เผ่าสุรินทร์อาตมาไม่เอาด้วยกับพวกเผ่าสุรินทร์เพราะอาตมาไม่ใช่คนสุรินทร์อาตมาคนบุรีรัมย์คนเขมรคอมเมนต์มาเยอะเลยชื่ออะไรชื่ออะไรปัญหาเรื่องหลวงตาโอประโคนชัยอันดับหนึ่งเลยปัญหาเรื่องหลวงตามันดังมาจากอำเภอประโคนชัยอำเภอพระพาชัยอำเภอกระสังอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอห้วยราชมีมาทุกอาทิตย์ปีที่แล้วตอนที่หลวงตาอยู่ที่ประเทศอเมริกามีคนแคปข่าวหลวงตาสุดมาให้ดูว่าถูกไล่ลงมาดูที่ประโคนชัย กูก็อยู่ของกูที่อเมริกาแต่โดนไล่ลงที่นั่น จากไลฟ์สดดังกล่าวนะครับมันสร้างความไม่พออกพอใจให้กับชาวบ้านในอำเภอมะมังหมู่ที่1ตำบลป่าชันอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นที่ตั้งของวัดพระนักเทศน์จำวัดอยู่เพราะถือเป็นการสร้างความแตกแยกและความไม่เหมาะสมโดยเฉพาะคำพูดที่มีลักษณะคล้ายยุยงหรือส่งเสริมให้มีการรบแนวชายแดนถึงขั้นชาวสุรินทร์บางส่วนเดินทางมาถึงวัดขณะเดียวกันเรื่องนี้นะครับก็มีชายวัย 73 ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคนที่ซื้อที่บริจาคให้วัดจำนวน 10 ไร่เปิดเผยว่าตนได้ฟังคลิปของหลวงตาแล้วก็รู้สึกเสียใจที่หลวงตาพูดเหมือนไม่มีน้ำใจหรือไม่เป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่กำลังมีปัญหาชายแดนอยู่ในขณะนี้ส่วนตัวอยากจะให้หลวงตาออกมาขอโทษอย่างไรก็ตามครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมมาว่าชาวบ้านในเขตอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งญาติพี่น้องต่างออกมาแสดงความไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่หลวงตาออกมาไลฟ์สดบางกลุ่มเนี่ยถึงขั้นทำพิธีตัดความสัมพันธ์กับหลวงตาเลยทีเดียว
คงยืนได้เคยเมียนสายเลือดนงลูกตะซุยหรือลูกตะเพย
ยืด
จึงคืนเงินบางโอนเมีย
และยืดทรงปนัด
ลูกนี้เป็นเนรคุณแผ่นใด
เป็นไง
เมียตะเนกทางแม่
ยืดทรงปนัด
เนียงในนามฐานะที่เคยเกิดบางโอนสายเลือดเดียวกัน
เป็น สริ
นงโนสระสเรนหรือจังหวัดสุรินทร์ทรงตัดขาดពីลูกตะซุยពីបងពីអូនប៉ុណ្ណេះ
มันแน่
តទៅប៉ុណ្ណេះហើយ ตัดដាច់ហើយ เนอะ បងប្អូន กรวดน้ำคว่ำถามเลย
แน่ ได้เฮ้ยได้เฮ้ยได้เลยบางเลยปูเลย
ไปกรวดน้ำคว่ำ
คุณผู้ชมครับสำหรับพระมหานรินทร์ปสันโนหรือว่าหลวงตาสุดเป็นพระนักเทศน์สายฮาชื่อดังแห่งอีสานใต้ผู้เปลี่ยนธรรมะให้เข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเป็นที่รู้จักของชาวอีสานใต้โดยเฉพาะชาวบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษด้วยสไตล์การเทศน์ที่ไม่เหมือนใครถ่ายทอดธรรมะแบบสนุกสนานแฝงอารมณ์ขันคลายเครียดแต่คงไว้ซึ่งสาระธรรมอันลึกซึ้งทำให้ญาติโยมรักและเป็นที่ศรัทธาอย่างมากชื่อเสียงของหลวงตาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศไทยครับแต่ยังดังไกลถึงกัมพูชามีญาติโยมนิมนต์ไปเทศข้ามแดนอยู่เป็นประจำหลวงตาจึงใช้ชีวิตสลับระหว่างประเทศไทยกัมพูชามาหลายปีก่อนจะขยายขอบเขตธรรมะสู่เวทีโลกปัจจุบันหลวงตาสุดได้รับนิมนต์ไปเทศยังประเทศต่างๆอย่างแคนาดาและสหรัฐอเมริกาจำพรรษาอยู่ตามวัดเขมรในต่างแดนนำธรรมะอีสานใต้ไปเผยแพร่ไกลถึงชุมชนชาวเขมรทั่วโลก